วันนี้ก็ มาหาตกปลาช่อนนะครับ เหยื่อตัวเดิมครับจบจางในหัว แล้วก็ วันนี้ก็จะมาลอง test รอก WEEBASS นะครับ รุ่น Knuckle นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์พัน ตัวนี้เดิมๆนะน็อตเดิมไม่ได้ มีการแต่งยังไงมาอย่างนี้เลย ลองดูฮะเดี๋ยวพอท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ โอเค เมื่อกี้มีปลาช่อนกัดอยู่ตรงหลัก น่าจะไล่กัดลูกปลาเดี๋ยวลองดู ไปไหนมายายไม่ได้เลยไม่มีสักตัวเลย
ไม่ลงกันน้ำหมาจ้ะ
และน้ำโตอ่ะ พลาดเลย ขึ้นมาจุ๊บ ก็ มาต่อจากคราวที่แล้วครับ เอารอก WEEBASS Knuckle นะครับเบอร์พัน มาลองที่ทะเลดู ซึ่งตัวเนี้ย ซื้อมาในราคาที่อยู่ที่ประมาณ 1,000 บวกลบนิดหน่อยนะ ความแข็งแรงของโครงสร้าง แข็งแรงมากนะ ไม่โยกเลย อาจจะมีบ้างนิดๆนะ และอีกตัวคือมันมีซีลกันน้ำซึ่งมันเหมาะสำหรับงานทะเล แล้วก็น็อต เนี่ย มีตั้งแต่เบอร์พันขึ้นไปแล้วน็อตเนี่ย น่าสนใจมาก เดี๋ยวจะลองใช้ดูครับว่ามันเป็นยังไง ตัวก็ใช้ได้อยู่ นี่ ความเก่า แถบนี้จะเป็นเก๋าชนิดนี้นะครับเก๋าจุดน้ำตาล กับรอก WEEBASS Knuckle นะครับเบอร์พัน โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ ตัวย่อมกว่าเมื่อกี้นิดนึง หมายใกล้เคียงอยู่ ไซส์นี่มันจะอยู่ตามชายฝั่ง ปะปนมันจะมีไซส์ใหญ่ปนบ้างแต่ก็ ถ้าที่รู้ที่เห็นนะมันไม่เกิน2 โลนะแต่นี่คือไซส์เล็กๆ ปลาเก๋าจุดน้ำตาลมันมีขนาดใหญ่ได้ถึงประมาณ 4-5 กิโลขึ้นไป อันนี้แค่ลูกๆมัน ก็เหมือนเดิมก็ปล่อยมันไปก่อนนะ ไปเกียงชายฝั่งสนุกสนุก ก็ ถ้าได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะจากตีปลาช่อนมันจะเป็นตีปลาเก๋าชายฝั่ง การเลี้ยงสายถือว่าเลี้ยงได้สวยงามมากมีความ smooth ในการหมุน ในการตีก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรสายออกโดยไม่มีสะดุดเลย จาก spool ทรงวีนะครับ knob ที่เป็น knob ฝักบัวลื่น ถือว่าใช้ได้เลยครับในราคาอยู่ระดับพันบาทนะ โอเคดูต่อไปครับ โฉบไปใกล้ๆเลย ไซส์เท่ากับตัวที่สองนะฮะไม่รู้ตัวเดียวกันปะ อ๋อไม่ใช่คนละตัว โอ้ไม่ใช่คนละตัวคนละลายคนละลาย โอเคปล่อยครับ ยืนอยู่ที่เดิมนะ3ตัวแล้ว มาสรุปผลจากการใช้งานของรอก WEEBASS Knuckle นะครับ การตีเหยื่อ ถือว่าตีได้ smooth มาก สายออกได้ดีนะ spool เนี่ยเหมือนที่บอกไปแล้วคือมันเป็นทรง VJJ เนี่ยเห็นตีออกดี แล้วสังเกตดูนะ การเรียงสาย ได้ค่อนข้างเรียบเนียน เหมือนก็รอกในราคาแพง น้ำหนัก ตัวนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ205 กรัมนะสำหรับเบอร์พัน ก็จะมีการ ทำคล้ายๆกับรอกราคาแพงแต่ที่ผมชอบมากคือโครงสร้างคาร์บอนเลย นอกจากเบาแล้วมันจะมีความแข็งแรงมาก ซึ่งในโครงสร้างเบากว่านี้บางตัวโครงสร้างมันไม่ได้แข็งอย่างนี้ ดังนั้นมั่นใจเรื่องโครงสร้างที่มันไม่ค่อยบิดได้เลยตัวนี้ ถือว่าแข็งแรงมาก นี่ฮะ หนับแต่ง ส่วน สุดจุดที่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้มันจะมีซีลก็จริงแต่ที่ knob มันไม่มีนะซีลกันน้ำแล้วก็ที่ roller ก็ไม่มี หรือมันจะกันได้ในระดับหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวผมจะ ทิ้งปักหมุดไว้ให้ว่าขนาดลูกปืน roller เท่าไหร่ขนาดลูกปืน knob เท่าไหร่ ดูในที่ปักหมุดได้เลยแขนเกลียวนะครับ มีซีลกันน้ำ ลูกปืนปกติแต่นี่มีซีลกันน้ำ ขนาดเกลียวไม่เท่ากับรอกยี่ห้อดังนะทุกชนิด เวลาถอด knob ฝักบัว เพื่อจะ service ลูกปืนตัวนี้นี่เห็นไหมเห็นรอยไหม เนื่องจากผมบิดตามเกลียวปกติ ปรากฏว่ามันไม่ออกต้องหมุนย้อน ไปถึงเป็นเกลียวซ้ายนะครับหมุนขวาไม่ออก จุด service สำคัญสำหรับ ทุกจุดที่มีซีลเนี่ยจุดสำคัญคือ roller กับ knob เหมือนที่ว่าไปแล้วนะ ด้านหน้าอาจจะยังไม่เห็นให้ดู ความสวยงามในราคาอยู่ประมาณพันบวกลบ ถือว่า ครั้งแรกที่ได้ใช้รอกในราคาประมาณนี้แล้วถือว่าโอเคเลย โอเคพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ